คนต้นเรื่องทำเดือดร้อนเนี่ยคือ กรมราชทัณฑ์ นะฮะปล่อยนักโทษมา ไอ้ตำรวจจะปล่อยก็ได้ว่าเฮ้ยคุณต้องไปตามจับกันเองนะตั้งชุดไปไล่ล่าเองนะ คุณก็เป็นหน่วยไล่การเป็นระดับกรมเหมือนไอ้ ตำรวจอะ แต่ว่า ตำรวจมันก็ร้อนใจ ทนนิ่งอยู่ไม่ได้ ตำรวจบอก คุณไปตามจับเองกับผมจับให้เข้าคุกไปแล้วศาลลงโทษแล้วเนี่ยคุณยังไปทำมันหนีมาเดือดร้อนอีกเนี่ยนะครับ มันก็ ลำบากแต่ตำรวจมันทิ้งไม่ได้ไงชาวบ้านวิตกกังวลก็ต้องทุ่มเทกำลังเข้าไป ตอนนี้ที่ต้องใช้กำลังตำรวจเยอะเนี่ยที่จริงไปจับแป้งนี่มันก็ ใช้ไม่กี่คน หกเจ็ด คนมันก็จับได้แต่ว่าพอมันหลบหนีเข้าป่า และชุดที่ไปปะทะชุดแรกเนี่ยก็เข้าไปกันยิงปะทะกันอะไรกันเนี่ยนะฮะแป้งมีอาวุธสงครามด้วยไง นะครับถ้าตำรวจถอนตัวเนี่ย คนจะเข้าไปบริเวณนั้นจะกล้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ว่าไอ้แป้งมันไม่ได้โหดร้ายถึงเจอใครก็ฆ่ามันฆ่าเฉพาะคนที่มีสาเหตุกับมันไงนะครับชาวบ้านก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ตำรวจต้องเคลียร์จุดนั้นให้หมดก่อนไงให้สิ้นสงสัยไปก่อนนะครับถ้าไม่สิ้นสงสัยมันก็ไม่ได้นะครับเลยต้องใช้กำลังตำรวจเยอะและใช้เวลาหลายวันประกอบกับไอ้แป้งมันเป็นทหารพรานมาก่อนอยู่ในพื้นที่เคยเที่ยวป่าเที่ยวเขามาก่อน โอ้ยมันโนเอาแค่ไอ้ นักข่าวเนี่ยไปหลงป่าเนี่ยไม่ต้องหนีแบบไอ้แป้งนะไปตามหานี่ยังใช้คนเป็นหลายร้อยเลยตะโกนตามหามันจะตะโกนตอบรับเนี่ยมันยังยากเลยแต่นี่พอตำรวจไปมันก็ซุ่มมันก็ซ่อนมันก็หลบ แล้วถามว่าครั้งแรกเราประเมินว่าเจ็ดวันมันก็เดี๋ยวก็อด ข้าว ปรากฏน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ปรากฏมีขนำล้างของชาวบ้านอยู่ขนำล้างส่วนใหญ่ที่จะมีอยู่คือเขาจะมีข้าวสาร อยู่ในกระปี๊บอยู่ในจูเก็บเขาไว้เวลาเขาไปเขาจะได้กิน ไอ้แป้งไม่อดตายละ เสื้อผงเสื้อผ้าเขาก็มีทิ้งเขาไว้นั่นมีดเหรียญอะไรอุปกรณ์มันก็พร้อมนะฮะมันทำให้ตำรวจตามยากขึ้นอะไรขึ้นตำรวจยังไม่ได้บล็อกกระท่อมยังไม่ได้ไปเก็บเสบียงอ่ะถ้าผมไปเจอกระท่อมเนี่ยมันลำบากนะผมไปเจอกระท่อมของ นายกอไก่ ผมจะไปทำลายเสบียงเขาหมดเหรอ ก็ไม่ได้ มีข้าวมีกะปิมีน้ำปลามีผงชูรสอยู่อะไรที่เขาทิ้งเขาไว้นานๆเขาขึ้นสวนทีนะ ผมจะไปทำลายเขาหมดก็ไม่ได้ผมก็หนึ่งบุกรุกสองทำให้เสียทรัพย์ข้อกฎหมายมันทำให้จำกัดตรงนี้ด้วยงั้น